ซื้อของขวัญเลยด้วยซ้ำโอ้ย แล้วข้าวก็ยังไม่ได้กิน ตอนนี้ต้องไปทำงานกะดึกซะด้วยสิ ทิ้งแกงกะหรี่ไว้กินตอน เช้าๆหน่อย แล้วพอมีน้ำเหลือในตู้เย็นบ้างไหมเนี่ย
แล้วเราก็จะกดข้ามนะคะ
เฮ้ย นี่ไง ไอ้ นี่มันไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ
นี่มันไม่ใช่แล้ว ทำไม ทำไมล่ะเหมือนเรายังล็อกประตูไม่หมด โอเคหมดแล้ว โอ้ตรงนั้นมีอีกหนึ่ง ชั้น8เอาละครั้งนี้ ฉันจะสวมวิญญาณการเป็น ยามสุดแข็งแกร่ง แต่ฉันจะไม่ยอม ให้ผีตัว
หน้าจออ่านไลน์หน่อยนะคะ
ไหนปิดประตูฉัน ก็มาดิ ตายเถอะไอ้เจ้าพวกบ้าอำนาจพวกนั้นบอกว่าจะไม่กลับจนกว่าคนอื่นๆจะกลับกันหมดไง โธ่ ก็แค่พูดปล่อยๆไปงั้นสินะ เอาละละงั้นฉันกลับด้วยแล้วกัน